แคโรคลาร์กเรียนหนีไปแล้ว <laughs> แคโรคลาร์ก อุ้ยอุ้ย
โผล่แล้วนี่อยู่ไหนหาเร็ว
โผล่แล้ว
What ไม่เห็น
มันเมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นอ่ะแต่โผล่แป๊บเดียวอ่ะข้าง
อยู่ข้างเอ็มเลยอยู่ข้างเอ็มเลยเมื่อกี้
อยู่ข้างกล่องแดงอ่ะอยู่ข้างกล่องแดงเป็น
ใช่เหรอ
เออ
ผีเด็กผีเด็ก รอ
ผมไม่ชอบเลยอ่ะแบบถ่ายรูปผีติดแล้วไม่ติดเนี่ยคือแบบ
อือฮึ ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ ไม่ใช่เลยครับ
อืม มารอ
ตากล้องเสียใจเนี่ยรู้ไหมเนี่ย <chuckles> อุตส่าห์แบบพยายามจะถ่าย
อืม แต่ อย่างน้อยตากล้องก็ไม่ตาย <laughs> ตอน
อืม ถ้าเป็น Revenant นี่ปาดให้แล้วนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
รอ ถ้าไปเร็วนะไม่ต้องถ่ายแล้วหนีไปดีกว่ากลับบ้าน
<laughs> Revenant นี่หวังเดียว หวังให้เขา Ghost Event อย่างเดียวถึงจะถ่ายได้
อือฮึ แล้ววันนั้นแค่เคยถ่ายติดแค่รอบเดียวตอนที่ไปหลบห้องใต้หลังคาแล้วมันพันหมดพอดีเลยโชคดีถ่ายรูปได้
หรือไม่แน่ อ๋อแต่เห็นเขาว่า
ไป
Revenant เขาจะวิ่งเร็วก็ต่อเมื่อเขาเห็นเป้าหมาย
ใช่ใช่
อันนี้ผมก็ไม่เคยลองนะว่าจริงหรือเปล่า
อยากรู้ป่ะล่ะ
อา
<laughs> Water
ได้ได้
Water Sink Photo Ghost Smudge
อะไรเล่นอะไรกันเล่นอะไร กัน
อยากรู้
Stick
เล่นอะไรกัน
ก็ต้องลองได้
เล่นอะไรกัน
Carol Clark Everyone จ้า
เล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน
สบายใจจัง
ถ่ายรูป Revenant กัน
อ๋อ
อืม
ถ้าเจอ Revenant ใช่ไหมโอเคเข้าไปกันสองคนนะ
ไป
อ้าว
อืม
อิหยังวะ
ถ้าเจอเร็ววันนั้นต้องเร็วอ่ะ
ไม่งั้นก็ขอหลบอยู่ข้างหลังนะ
คือแบบ มันต้องจุกแบบหลบกำแพงอะไม่ให้มันเห็นตัวเราอะมันจะวิ่งช้า
อืม
แบบ
มันจะวิ่งเท่าผีตัวอื่นเลย
อินซิมอะอินซิมอะอินซิมอะที่หลบอะ
อืม
คือ ให้ผีเข้าไปในห้องแล้วก็ปิดล็อกผี
Are you here? Are you here?
เราต้องออกดาบม่วงครับทุก คน
Are you here?
ต้องออก Invincibility
Are you here?
โอ๊ย เฉยเลย
ไม่มี Are you here?
ได้ยินเสียงเดินว่ะ
Hello? Are you here?
ผมหรือเปล่า
Are you here?
อยู่ข้างบนปะ
ข้างบนเหรอไปดูกัน
ไม่รู้อะได้ยินเสียงเดิน
Are you here?
ผมนี่แหละ กำกับกำกับอยู่นะ
แต่เราอยู่โรงรถไงเราได้ยินเสียง
ลองปิดไฟดิ Are you here?
เดิน
มีคนขึ้นไปข้างบนยัง
Give us a sign.
ผมกำลังขึ้นมาครับ
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
อยู่ชั้นใต้ดินอยู่ชั้นใต้ดิน
อ้าวเหรอ โอเค เจอไวจัง
เฟด โอเคกระดูกไม่เจอเลยครับใครเจอกระดูกมั่งเอ่ย
ไม่แน่ใจอ่ะ
8 องศา7องศา
test กัน test กัน
อยู่ใต้ดินแล้วแบ่งสองฝั่งอะไม่ชอบเลย
โหเจอใช่ใต้ดินบ้านหลังนี้มันกว้างอ่ะ
เว้ย ใครปิดไฟ
ผม
แต่ว่า
Are you here?
ตรงนี้มันมี เอ้ย close. Are you here?
เขาตอบใช่ไหมครับ
Behind เนี่ย Are you here?
ตอบง่ายด้วย
ตอบเก่งซะด้วย
Are you friendly? Dead. โอเค Do you want us to leave?
Dead
ไปก็ได้
friendly dead
ว้าว friendly จัดๆชอบจังเลยนะ
Are you friendly? Hate โอเคไปดีกว่า
Photo of Ghost Smudge Stick
ทุกคนหยิบไอ้หม
เอ๊
วกกล้องติดหัวไปด้วย
ใช่ครับ
อือหือ
ครับผมกิบมาแล้วครับ ใครเจอกระดูกยังครับ
ยังไม่เจอน่าจะชั้น2ป่ะยังดูไม่ครบเลย
ชั้นสองผมดูสองรอบแล้วไม่เจอครับ
อือหือ อาจจะอยู่ในโรงรถเอ้ยข้างล่างหรือเปล่า
เออเอ้ยมีห้องน้ำเอ้ามันมีห้องน้ำในตัวบ้านหลังนี้
เอาสมุดไปเพื่อโหดจริงๆห้องนี้ยากเลยนะห้องมันใหญ่ ที่หลบกันน้อยยังเว้นอยู่ใน ตู้ล็อกเกอร์แต่รอบที่แล้วอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ตาย <laughs> ไม่ค่อยอยากอยู่แล้ว
โอ้โหมันเดินเข้าเลยล่ะ
เนอมันเดินเข้า
เดินพุ่งหาตู้ล็อกเกอร์เลยแหละผมเห็น
เนอ เนอ
อ้าวเจอแล้ว
น่า จะมีส่วนไหนโผล่มาเลยเห็น
โอเคผมเจอกระดูกแล้ว
โอเคมี fingerprint ไหมตรงนี้ไม่มี
กระดูกบนโต๊ะกินข้าวเลยสงสัยน่าจะตรงนี้แหละ
เฮ้ย freezing
คนกิน ไก่แล้ว
freezing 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 ป่ะ
คนกินอี demon อีกปะเนี่ย
เออแต่เมื่อกี้ไม่ใช่ demon ด้วยนะ
เรด เรดตัวเมื่อกี้
Wraith มาแก้แค้น
บอกว่าเมื่อกี้ยังไม่ ได้ฆ่าเลย กลับมาก็
ที่มันจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนี่ยแต่ freezing อ่ะแน่นอนเห็นควันออกปากแล้ว
โอเค
ปิดไฟด้วยปิดไฟคนสุดท้ายขึ้นมาปิดไฟด้วยนะ
ได้ โอ๊ยมันเดินตามเลยวะหนีกัน ทิ้ง
Dirty Water ไม่ได้แน่นอนไป
อือหือโอ้ข้างล่าง Dirty Water จะทำยังไงวะเนี่ย
<laughs>
ไอพอเริ่มรอบเกิดในห้องน้ำอ่ะก็ดันไม่เปิดน้ำให้
อืม
ไป เอากล้อง
smudge stick
ไปถล่มมัน
แล้วก็ถ่ายรูปโอเค smudge stick
ไปดูดิมี ghost orb ไหม มี freezing อย่างหนึ่งก่อนตอนนี้
เดี๋ยวผมเอง
สว่างซะเหลือเกิน นี่ไง ต่อกล้องเพิ่มไหม
ไปสิ
เฮ้ยมันขยับสมุดไม่เขียนเมื่อกี้เห็น แวบๆเห็นชัดเลยขยับสมุดเห็นชัดเจน
Smudge stick ผ่านยัง
ยัง
ผมกำลังทำ smudge stick อยู่นะ
มันเขียนสมุดป่ะน่ะ
ไปทางไหนอะเธอไปทางไหนของห้องอะ
เขียนป่ะวะน่ะ
อ๋อไม่ได้
เธอไปทางไหนของห้องอะ เราจะได้ไปอีกทางหนึ่ง
เนอะ
กด Lighting ครับ
โอเคเขียนเนาะเมื่อกี้มันแตะสมุดด้วย Demon ป่ะเนี่ยอีกแล้ว Ghost Writing ก็เหลือแค่ Demon Yurei แล้วเหลือแค่ Ghost Orb กับ Ghost เฮ้ยครบแล้วดิ Spirit Box ด้วยครบแล้ว Demon ไวจัง
ว้าว
เหลือ Capture Photo of Ghost
ไป
มาละ
Carol Clark
ไป
มาก่อนเพื่อนเดี๋ยวเจอกัน
โอเค ลุย ต้อง Capture Photo of Ghost อ่ะ
มี freezing มี spirit box แล้ว
Freezing Spirit Box Ghost Writing
ก็ Ghost writing demon
ครบและเร็วมาก
ไปถ่ายรูปผี
ถ่ายรูปผี Carol Clark Let's go
น้องดีน้อง ดี
Smudge Stick ผ่านแล้วนะ Smudge ผ่านแล้ว
อ่าฮะ
นะ
กล้อง
เดี๋ยว
มา
เรา
Carol
ขึ้นมาเปิดประตูปุ๊บ มา step นี้ step นี้
Carol Carol Clark แคโรลคลาร์กจะหลบในตู้เหรอ <laughs> แคโรลคลาร์กเราจะหลบในตู้ไม่รอดอ่ะ
เจอป่ะเจอไอ้นี่ไหมเจอกระดูกไหมอ๋อเจอแล้วดีกว่า
ใช้ใจหลบครับ <chuckles>
แคโรลคลาร์ก แคโรล แคโรล
แค่รอครับ
แค
โชว์
แคโรล
โชว์
แคโรลคลาร์ก Show yourself Carol Clark
ปิดไฟป่ะปิดไฟป่ะ
ลองดูก็ได้นะอ่ะดิ
อุ๊ย
แคโรลคลาร์ก
ฮะอะไรเหรอ
กี้ได้ยินเสียงเหมือนหัวใจเต้นเลย
แคโรล
คิดไปเองเหรอ
เฮ้ยไม่คิดไปเองละเสียงเตียงติงแคโรล
ขึ้นมาทางฝั่งไหนเนี่ยเขาเนี่ยจะรู้ไหมเนี่ย
น่าจะฝั่งซ้ายนะ แคโรลเลไปหลบอยู่ในตู้แล้วแคโรลคลาร์ก แคโรล
แครอครับ Show yourself
แคโรล แคโรล
มืด <sighs>
Give us a sign อ้าว
อ้าว
อุ้ย next away ตกลงจะ next หรือจะ
ใจหมด
เน็กเลย
away Give us a sign
Show yourself
here
Show yourself
show yourself
Give us a sign.
here
ตอบได้คำเดียวเหรอ
Show yourself.
Give us a sign next
อ่า
โอ้เอ้ยไม่กระพริบใช่ไหม Show yourself Carol Clark Carol เสียงไม้ดัง Carol Show yourself away Are you friendly อุ้ย Attack Carol
Kill me
Attack Carol Attack Carol Clark เรียนหนีไปแล้ว <laughs> Carol Clark อุ้ยอุ้ย
โหแล้วนี่อยู่ไหนหาเร็ว
โผล่แล้ว
What ไม่เห็น
มันเมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นอ่ะแต่โผล่แป๊บเดียวอ่ะข้าง
อยู่ข้างเอ็มเลยอยู่ข้างเอ็มเลยเมื่อกี้
อยู่ข้างกล่องแดงอ่ะอยู่ข้างกล่องแดงเป็น
ใช่เหรอ
เออ
ผีเด็กผีเด็ก
เพราะว่าผมได้ interact
ผีเด็กอยู่ตรงกล่องแดงอ่ะ Carol Clark show yourself
อ้าวใช่เหรอเพราะว่าเขาชนผมแน่เลยงั้นผมถอยแล้วกัน
Carol Clark give us a sign Carol
ถอยกับพี่ทิก
Carol Carol Clark
แครอครับ Show
Carol
Show yourself.
yourself.
show yourself Carol Clark show yourself Carol ยากจัง Carol
อืม ทำไมน้อง น้องไม่อยากทำร้ายคนเหรอ
แต่เห็นแวบเดียวเองเมื่อกี้โผล่มาแป๊บเดียว Carol Carol give us a sign
เดียวเอง
ไปไปเข้าไปข้างในดีกว่า
ไม่ยอมตอบ ไม่ยอมตอบ Spirit Box แล้วด้วย
ใจกล้า
Carol attack
Carol,
Carol,
show yourself.
show yourself.
ๆโอ้ยเสียงแรก
Are you here?
Are you here?
Attack
อ่า
Carol
แรกว่ะ
Carol are you here
Carol, show yourself.
Show yourself.
Carol are you here Carol, show yourself.
ไปข้างบนเฉยเลย
ลอง
Carol show yourself.
น้อง พูดให้น้องเขาเขียนหน่อยสิ
Carol, if you are here, please write the book.
อ่า
ไม่ยอมทำอะไรเลย เหมือนน้องกลัวไปแล้วอะหายไปแล้วอะน้องกลัวคนเยอะ
ผมว่าเป็นใช่
ลุม
<chuckles> เป็นผมผมก็กลัวเยอะเกิน
Carol, give us a sign.
โอเค ผมรออยู่ข้างบนแล้วกันผมรออยู่ข้างบน
Carol, give us a sign.
เผื่อเขา
โอ้ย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 โอ้
เอามาแล้ว
มาละ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาแล้ว
โอ้ยคายมาแล้วคายมาแล้วคายมาแล้ว
โอเคถ่ายติดแล้วครับถ่ายติดแล้วถ่ายติดแล้วถ่ายติดแล้วไป
โอเคโอเค อุ้ยอุ้ยไปแล้ว
คนถ่ายเลย น้องน้องวิ่งไวจัดน้องวิ่งไวจัดอย่าเพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งปิดนะคุณเนยอย่าเพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งปิดเราเข้าห้องหลักเข้าห้องไกลเลย
ด้วย
เข้าด้วยเข้าด้วย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาปิดแมปเขาให้
เดี๋ยวไปไหนวะ
อืม nice โอ้ nice ติดยังเช็คก่อนนะติดโค้ดแล้วโอเครูปแรกเลย เยี่ยมครับ ตากล้องเลยชิ
โหติดอะไรวะเห็นแต่ไหล
ฮะไม่ยังไงเห็นข้างล่างปะเห็นข้างล่างปะรูปผมอะ
เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นเห็นแต่ไหลคน
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่ใช่
พี่คนนึงเห็นปะ
เห็นแต่ไหลเหมือนกัน
ใช่เหรอเห็นตรงประตูปะครับ
ว้ายมา เอากูโดน
เอ้านี่ไงมีคนตาย
เรียบร้อย
อ้าว
เรียบร้อย
<laughs>
<laughs> มีคนตาย ไปถ่ายรูปเลย
ลาก่อน
ทำไมผมโดนล่ะครับเนี่ย
ลาก่อนลา
คุณเล
ไอ้บ้าเอ้
ก่อน
คุณเลรู้จัก
ย
perk ผีเมินผมไหม
อืม
เราว่า
ไม่เมื่อกี้หลบแล้วเมื่อ
มันได้ยินแหละ
ได้ยิน
กี้หลบแล้ว
ได้อยู่ไหนกันอะอยู่ไหนกันอะ
อยู่ในห้องเดียวกันสามคน
ครับ
จริงว่า <laughs> อยู่ห้องไหนห้องนั้นน่ะนะ
เออ
เมื่อกี้หลบแล้วเมื่อกี้
โธ่
ก็น่ากลัว
หลบแล้วแต่ว่าหลบไม่พ้น
ผมลืมไปว่าผมมี
ไหนไหน
perk ผีเมินนี่หว่ามันเลยไม่ฆ่าผม
ห้อง
ไหนดูเลซิ
ห้องในสุดห้องในสุด
โทเล
ติดหรือว่า
นี้
ไหนบอกว่าคุยใน
ก่อน
Discord เราไม่ได้ยินไง
ไม่รู้
นี่ถ่ายรูปเป็นที่
ก่อน
แต่
ระลึกหนึ่งที
ไม่มีใครเห็นรูปผีเลยเหรอทำไมผมเห็นรูปน้อง
ผมไม่รู้
เห็นนะเห็นนะเห็นรูป ghost อยู่นะ
ผมไม่พูดแล้ว
ถ่ายดิถ่ายน่า
เห็น
<laughs>
จะเห็นผีเลยอ่ะ
เอ้ยแต่เมื่อกี้ไอ้นี่มั้งหรือว่าน้องหัวยื่นออกจากห้องก็ไม่รู้เพราะว่าพอหัวยื่นออกจากห้องมัน
ผีเร เมน
นี่ไงมันออกมาทางเดินพอดีไง
ผีมันได้ยินจริง
เมื่อกี้คนน่ากลัวคือกระพริบอีกทีหนึ่งอะผีอยู่กลางห้องแล้วอะ
ๆ <laughs> นะ
ถึงตัวแล้วอะแบบ
โอ้ no
พอเห็นมันคานมาแล้วกำลังจะหนีแล้วว่าเอากูอะ
เออ
ไปก็ได้
<laughs> ปาปาตอบแล้วนะ ตอบว่าอะไร demon
อยากขยับเลยเมื่อกี้ Demon ครับ
เค demon
Demon
รอบหน้าต้องยืนสี่คนเลยแล้วให้มันเลือก วัดใจเลย
นะ <laughs> เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนคนเดียวไง
เออ
ไปไป
ที่จริง ผีเขาไม่ค่อยชอบเลือกผมนะไม่รู้เป็นอะไร
มอนเออเดี๋ยวมันสบายไม่โหด
อืม
อืม
สู้สปิริตไม่ได้
จะเป็นผีโหด
ผีโหดสปิริตเนี่ย
สปิริตกับคุณน้องคุณแม็กนะครับ
คุณแม็ก
Demon
Demon
ได้ตังค์30
เธอซื้อของใหม่ด้วย
โอ้เลยแตกหนึ่ง